สวัสดีครับผมจะพาทุกคนไปเล่นแบบ Brookhaven กันครับไปเจอกันที่มุกเลย มาแล้ว map มาแล้ว เข้า map มาแล้วติง <laughs> เป็นไรอ่ะ
เป็นบ้า
เป็นบ้าเลย เราใส่ชุดนักเรียนนะยับผมใส่ชุดนักเรียนยับ นี่ยับผมมีปืนฉีดน้ำนะยับ ขอเปลี่ยนชุดก่อนนะยับ
จะออกไปแต่คลอไม่เข้าใจ
นอนนอนสี่ทุ่มแล้ว
สวัสดียับผมเขียนตัวยับ
มา โอ้ยกลัวเหยียบตีน
เออขออัดคลิปก่อนได้ไหมยาย
ถ่ายคลิปอะไรอีกพรุ่งนี้เช้ามาถ่ายอะไรตอนมืด
ก็เพิ่งอัดเอง มาอยู่
ไม่อัดแล้วลูกสี่ทุ่มแล้ว
มาตบกันยับ
ยายจะปิดโทรทัศน์แล้วเลยโอ๊ตลงมา
ฉีดนะ ทำไมเออต้องนอนแต่ก่อนใครเลย
ก็นอนพร้อมกันหมดอีคิวก็นอน
แล้วพี่หอมพี่นา
พี่หอมพี่นาเขาโตแล้วโอ๊ต
ทำไม
ไอสิ่งที่ไม่ดีโอ๊ตอย่าไปทำตามเขาดิเขาทำตัวไม่ดีรู้ไหม พี่หอมกับพี่นา
ขออัดคลิปให้ถึงสามนาทีเลย
อัดคลิปอะไรอะลูก
ก็วันนี้จะอัดคลิปเล่น Roblox วันนี้ว่าต้องอัดคลิปยาวเลย นี่นะสอนนะ แมว แหละ ทำไม มาดูกันใหม่ หยุดคลิป นี่ดูไว้นะ แมว เต็งเด้เด้งแมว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  หืม <laughs> ผมไม่มี Robux งับ เข้าใจไหมแต่ผมมีนะ <laughs> ไปละบ๊ายบาย
ตายแล้ว
อะไร
ถ้าโอ๊ตพูดคนเดียว เอ้าไปแล้วบ๊ายบาย
พูดกับผี
ฮะเอ้าตายแล้วพูดกับผีด้วยเอาไปเยี่ยวเร็วไปฉี่
ไม่เยี่ยวไม่ฉี่
ไม่ฉี่ไม่เยี่ยวก็เข้าที่เร็ว
ไว้ ไม่เข้าที่ ที่โอ๊ตอยู่ข้างบน เอ๊ะ จะไปกิน บ๊ายบาย ตามให้ครบสองแสนเดี๋ยวจะมาอ่านใหม่นะ บ๊ายบาย ติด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  ติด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 ต่อดีกว่า ไอ้หยอกเย็นแล้วเราไปตีรถกอล์ฟได้ตรงนั้นนะ เบื้องหลัง เวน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  ไปแล้วจ้า อืม ไปเผาหมูย่างแล้ว อืม